โอเคใช้ได้เลยครับ ให้เก็บผลผลิตหลายรอบครับ นี่ครับ เก็บไว้ก่อน ส่วนชุดฝั่งนู้นครับชุดฝั่งนู้น ก็เดี๋ยวก็จะรื้อแล้วครับไม่ค่อยออกดอกแล้วครับ ฝั่งนี้เก็บได้เยอะครับ <laughs> เก็บได้หลายกระสอบเลยครับเหลือเฟือตากแห้งไว้เยอะ เดี๋ยวก็จะรื้อจะลงข้าวโพดแบบนี้ครับ ข้าวโพดที่ลงเนี่ยลงชุดแรกข้าวโพด พอรื้อนี้ออกก็จะลงข้าวโพดครับ ลงข้าวโพดฝั่งนี้เสร็จ ฝั่งนี้ติดดอก เก็บผลผลิตเสร็จก็จะรื้อก็ลงข้าวโพดต่อเหมือนกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ อากาศร้อนจัดเหลือเกินครับดู เมื่อกี้ก็39 องศาครับวันนี้ ตอนนี้ก็ บ่าย 3 โมงกว่าเกือบ 4 โมงแล้วครับ มีภารกิจจะมาทดลองปลูกกระหล่ำครับนี่ครับ เป็นกล้ากระหล่ำ ปลูกกระหล่ำแข่งกับ บรรยากาศอากาศร้อนร้อนร้อนครับไม่รู้จะเป็นยังไงจะรอด จะเกิด จะเป็นให้กินให้ได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับก็ลองดูครับเนี่ย ขุดหลุมไว้แล้วครับ ก็ปลูกมุมนี้กับมุมนู้นครับ ลองสู้กับอากาศร้อนดูครับปลูกกระหล่ำหน้าร้อนเขาบอกว่า มันเกิดอยู่เหมือนกันแต่ไม่ค่อยห่อครับ ก็ต้องลองครับผมยังไม่เคยก็ต้องลองครับ อยากรู้ต้องลองครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไร ได้กินก็ดีไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรก็ทดลองใหม่ครับ ไม่มีอะไรเสียหายครับ เดี๋ยวเอาไปกาดไม่ให้ชมกันครับ ส่วนวิธีการปลูก ของผมก็ไม่ยากครับง่ายๆเลยครับนี่ ผมจะขุดหลุมแบบนี้ครับขุดหลุมแล้วก็เอา ปุ๋ยคอกครับผสมคลุกๆกับดินนี่ครับ ปุ๋ยคอก ก็ไม่เยอะครับประมาณ3 กำมือครับคลุกน้อยๆไปก่อนครับไม่ต้องเยอะ แล้วก็ลงตามหลุมที่ผมขุดไว้เนี่ยครับ ปลูกไปก่อนให้เกิดขึ้นแล้วค่อยใส่ปุ๋ยเพิ่มทีหลังครับ ครับบรรยากาศไม่ให้ชมกันครับ เป็นอันว่าปลูกเสร็จสรรพเรียบร้อยครับเฉพาะแถวนี้นะครับเฉพาะแถวนี้ได้25 ต้นครับปลูกห่างๆหน่อยครับ <laughs> เวลาเขาโตเขาจะได้โตเต็มที่ครับ อีกอย่างก็คือเพราะกล้ามาน้อยครับเพราะว่า กล้าที่เหลือต้องลงมุมนู้นครับอยู่ใต้ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดู อีกเดี๋ยวไม่พอครับนี่ครับมาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้เป็นมันเทศญี่ปุ่นครับมันญี่ปุ่นครับ ก็อีกประมาณครึ่งเดือนก็สามารถขุดได้แล้วครับเนี่ย ขุดดูเริ่มมีหัวแล้วครับ นะครับฝั่งนี้ จะเป็นสลัดครับ เป็นสลัดคอสครับก็ ตอนรับสงกรานต์พอดีครับสลัดรุ่นนี้ครับ อีกไม่กี่วันนะครับนี่ก็เร่งพยายามเร่งอยู่รดน้ำเช้าเย็นเลยครับ ก็เดี๋ยวก็ได้กินครับเดี๋ยวทันสงกรานต์อยู่แล้วครับ นี่ครับก็กำลังถือว่ากำลังงามครับกำลังงาม อีก5 วัน 10 วันก็ได้กินแน่นอนครับ นะครับเดี๋ยวพาไปดู แปลงที่จะลงกระหล่ำอีกครับจะลงกระหล่ำเหมือนกันครับนี่ น่าจะได้3 แถว1 2 3 1 2 3น่าจะ3 แถวก็พอครับเพราะว่ากล้ามีไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นะครับโอเคครับวันนี้ก็ พามาชมแค่นี้ครับ สวนน้อยๆครับปลูก พอได้กินฝั่งนี้สลัดก็จะมุงสแลนให้เขาอยู่ครับ อยากกินอะไรชอบกินอะไรแล้วก็ปลูกอันนั้นครับ นี่ครับผักชงผักชีเยอะแยะครับผักชีมีกินไม่ขาด รอบข้างรั้วก็มีมะระก็มีครับ ผักชีจีนผักชีลาวเราก็มีครับ ส่วนพริกเนี่ยครับรุ่นนี้เก็บ3 รอบแล้วครับ รอบนี้ก็ยังเก็บได้อีกครับเนี่ยจะเห็นออกดอกเยอะเลยครับ นะครับกำลังออกดอกอีกครับ พอออกดอกติดลูกชุดนี้ก็ คงจะรื้อแล้วครับรื้อแล้วเพราะว่าเก็บไปหลายรอบแล้วครับเราเก็บเยอะแล้ว พริกรุ่นนี้ก็โอเคใช้ได้เลยครับ ให้เก็บผลผลิตหลายรอบครับ นะครับ เก็บไว้ก่อน ส่วนชุดฝั่งนู้นครับ ชุดฝั่งนู้น ก็เดี๋ยวก็จะรื้อแล้วครับ ไม่ค่อยออกดอกแล้วครับ ฝั่งนี้เก็บได้เยอะครับ <laughs> เก็บได้หลายกระสอบเลยครับ เหลือเฟือตากแห้งไว้เยอะ เดี๋ยวก็จะรื้อจะลงข้าวโพดแบบนี้ครับ ข้าวโพดที่ลงเนี่ยลงชุดแรกข้าวโพด พอรื้อนี่ออกก็จะลงข้าวโพดครับ ลงข้าวโพดฝั่งนี้เสร็จ ฝั่งนี้ติดดอก เก็บผลผลิตเสร็จก็จะรื้อก็ลงข้าวโพดต่อเหมือนกันครับ ครับ วันนี้พามาชมสวนน้อยๆครับ โอเคขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ